ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีมิถุนนะครับกับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าต้องถือว่าลัคนาราศีมิถุนนั้น นะครับ ดาวที่มีการขยับในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นดาวศุกร์ นะครับดาวเกตก็ล้วนแล้วแต่ส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีมิถุนทั้งสิ้น ส่งผลดีในแง่ที่หนึ่งนะครับส่งผลให้การงานของชาวมิถุนนั้นดำเนินไปได้อย่างดีธุรกิจการงานมีโอกาสที่จะก้าวหน้า ดาวศุกร์กับดาวพฤหัสเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่ทั้งคู่อยู่ร่วมกันและก็มีดาวเกตไปอยู่ร่วมด้วยงานจะมีความก้าวหน้าแล้วก็มีอะไรต่างๆที่ดีเข้ามาในเรื่องของการเงินการทอง วันจันทร์เป็นวันที่ไม่ค่อยแฮปปี้นักนะครับอาจจะมีเรื่องหงุดหงิดอื่นๆจิตใจไม่ค่อยสบายอังคารพุธการงานขยับดีมีความสำเร็จ วันอังคารและวันพุธดูเหมือนว่าการงานของคุณนั้นจะเข้าที่เข้าทางอย่างน่าอัศจรรย์ สิ่งละอันพละน้อยที่คุณทุ่มเทลงไปในเรื่องของการงานจะได้รับความสำเร็จเป็นอย่างดีการงานดำเนินไปได้อย่างรวดเร็วพอมาถึงวันพฤหัสวันศุกร์นะครับการเงินการทองจะดีมากทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ดาวศุกร์ดาวเอ่อดาวศุกร์ดาวพฤหัสดาวเกตที่ผมบอกว่าลอยอยู่ในภพลอยกลางฟ้านั้นส่งผลดีทั้งหมดนั่นยังรวมไปถึงดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวราหูดาว มฤตยูที่อยู่ในเรือนที่สิบเอ็ดการติดต่องานใดๆก็ตามที่เกี่ยวกับต่างประเทศทางไกล จะได้รับความสำเร็จดีนะครับ รวมไปถึงงานที่ต้องอาศัยโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กคุณก็จะทำมันได้อย่างดีมีความสำเร็จตามมาในช่วงจังหวะตรงนี้ การเงินการทองถือว่าจะคล่องตัวทั้งสัปดาห์นะครับขอให้สบายใจได้โดยเฉพาะในเรื่องการเงินในช่วงวันพฤหัสและวันศุกร์เป็นสองวันที่ดีมากทีเดียวนะครับอย่างไรก็ดีครับชาวลัคนาราศีมิถุน นะครับจะมีจุกจิกอีกหนึ่งวันก็คือในวันอาทิตย์ น่าจะเป็นความจุกจิกใจในเรื่องส่วนตัวเรื่องความรัก อาจจะมีความรู้สึกระแวงหรือไม่สบายใจอะไรบางอย่างสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วสัปดาห์หน้านี้คุณจะระแวงพฤติกรรมของคนรักคู่ครองของคุณ รู้สึกไม่ค่อยสบายใจไม่ค่อยปลอดโปร่งเท่าที่ควรนัก ยังรวมไปถึงตัวของคุณเองนั้นนะครับใครที่เป็นชาวมิถุนกำลังกังวลใจเกี่ยวเรื่องของสถานภาพแห่งความสัมพันธ์ต่างๆที่ทำให้คุณบางครั้งแล้วก็อารมณ์หงุดหงิดเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ได้ง่ายในสัปดาห์หน้า ส่วนคนที่ยังโสดนะครับในสัปดาห์หน้านี้นะครับดวงมันแปลกมากครับมักจะไปดึงดูดเอาคนที่มีเจ้าของแล้วเข้ามาชอบเรามันก็ดันจะชอบเราเป็นจริงเป็นจังซะด้วยไปลองดูนะครับ สังเกตดูให้ดีแล้วกันในสัปดาห์หน้านี้แต่ยังไงก็แล้วแต่เถอะภาพรวมๆทั้งหมดในสัปดาห์หน้านี้ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านก็ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี